อำนาจเป็นชายวัยกลางคนผู้มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในหมู่บ้านหนองน้ำเค็ม เขาร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วจากการทำธุรกิจมืด และขึ้นชื่อเรื่องการเล่นของ หรือไสยศาสตร์มนต์ดำ ชาวบ้านหลายคนเล่าลือว่าอำนาจมีพรายรับใช้ คอยช่วยเหลือให้เขาสมหวังในทุกเรื่อง และนั่นก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าหือหรือขัดใจ บ้านของอำนาจเป็นเรือนไม้ทรงไทยโบราณที่ตั้งโดดเด่นอยู่ริมคลอง ตัวบ้านถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ และมีบรรยากาศมืดครึ้มตลอดเวลา หน้าต่างและประตูมักปิดตาย ไม่เคยมีใครเห็นอำนาจเปิดมันออกเลย เรื่องราวความน่ากลัวเริ่มขึ้น เมื่อสมศรี หญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เคยมีความสัมพันธ์กับอำนาจ แต่ถูกเขาหักหลังและทอดทิ้งอย่างไม่ไยดี ตัดสินใจไปแจ้งความเอาผิดอำนาจ เรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่นานหลังจากนั้น สมศรีก็ล้มป่วยลงอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ผิวหนังเริ่มมีรอยช้ำสีคล้ำขึ้นมา และเธอก็เสียชีวิตลงในที่สุด ชาวบ้านต่างกระซิบกระซาบว่า นี่เป็นฝีมือของอำนาจ และของที่เขามี พ่อแม่ของสมศรีเต็มไปด้วยความแค้น พวกเขาทำพิธีเผาศพสมศรี และหลังจากนั้นไม่นาน เรื่องประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับอำนาจ คืนหนึ่ง อำนาจสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากใต้ถุนบ้าน เสียงเหมือนมีใครกำลังตอกตะปูลงบนไม้ซ้ำๆ ปัง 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 เสียงนั้นดังแผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับมีใครกำลังทำงานอยู่ใต้บ้านของเขา เขาคิดว่าเป็นพวกขโมย จึงคว้าไม้เท้าออกไปดู แต่เมื่อลงไปที่ใต้ถุนบ้าน ความมืดมิดก็กลืนกินทุกสิ่ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่เมื่อเขากลัดขึ้นบ้าน และจะเดินผ่านประตู ก็พบว่าประตูไม้สักบานใหญ่ มีตะปูเก่าๆ ตอกอยู่หนึ่งตัว ตะปูนั้นเป็นสนิมเกรอะกรัง และดูเหมือนไม่ใช่ตะปูที่เขาเคยเห็นมาก่อน อำนาจดึงมันออกอย่างหงุดหงิด และคิดว่าคงเป็นฝีมือของเด็กๆ ที่คอยแกล้ง ทว่า คืนต่อมา เสียงตอกตะปูก็กลับมาอีก คราวนี้ดังกว่าเดิม และเมื่ออำนาจออกไปดู เขาไม่พบใคร แต่กลับเจอตะปูเก่าๆ ตอกอยู่ที่กรอบหน้าต่างอีกตัว อำนาจเริ่มใจคอไม่ดี เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในบ้าน จากนั้นเหตุการณ์ก็ทวีความรุนแรงขึ้น ทุกคืนจะมีเสียงตอกตะปู และตะปูเก่าๆ ปรากฏขึ้นตามส่วนต่างๆ ของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผนัง เพดาน แม้กระทั่งพื้นไม้ที่เดินอยู่ อำนาจรู้สึกเหมือนถูกรายล้อมด้วยพลังงานลึกลับที่มองไม่เห็น เขากินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายเริ่มทรุดโทรม ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาลึกโหล คืนหนึ่ง ในขณะที่เสียงตอกตะปูดังลั่นทั่วบ้าน อำนาจเห็นเงาร่างเลือนรางของหญิงสาวคนหนึ่ง ปรากฏขึ้นในมุมมืดของห้อง เงาร่างนั้นผอมแห้ง ผมยาวสยายปกคลุมใบหน้า และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เธอถือค้อนเก่าๆ อยู่ในมือ และในมืออีกข้าง เธอกำลังถือตะปูจำนวนมาก ที่ส่องประกายวาววับในความมืด ตะปูที่เจ้าตอก คือชีวิตข้า เสียงแผ่วพร่าและเย็นยะเยือกดังขึ้นราวกับลมกระซิบ บัดนี้ ถึงคราวที่เจ้าจะถูกตอกคืน อำนาจกรีดร้องสุดเสียง ร่างกายของเขาทรุดฮวบลงกับพื้น เขารู้ทันทีว่า เงาร่างนั้นคือวิญญาณของสมศรีที่กลับมาทวงคืนความยุติธรรม เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านหนองน้ำเค็มพบอำนาจนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านของเขา สภาพศพของเขาน่าสยดสยอง มีตะปูเก่าๆ จำนวนมาก ตอกฝังอยู่ในส่วนต่างๆ ของร่างกาย ราวกับถูกตอกซ้ำๆ ด้วยความอาฆาตแค้น ชาวบ้านเชื่อว่าอำนาจโดนของที่เขามีเล่นงานกลับคืน และพรายตะปูตายเรือนได้มาเอาชีวิตเขาไป จนถึงทุกวันนี้ บ้านของอำนาจยังคงถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ และในคืนเดือนมืดที่เงียบสงบ บางครั้ง ชาวบ้านก็ยังได้ยินเสียง ปัง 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 แว่วมาจากเรือนไม้ริมคลอง ราวกับว่า พรายตะปูยังคงเฝ้ารอใครบางคน ที่จะต้องชดใช้กรรม จากการเล่นของของพวกเขา เรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกขนลุกบ้างไหมคะ ถ้ามีเรื่องแนวไหนที่อยากฟังอีก บอกมาได้เลยนะคะ